โอเคจุกะสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ รอบเช้านะครับเนาะของการทำพิธีนะครับเนาะสวดส่งกันจือโดนตานะครับเนาะเมื่อช่วงเย็นเราก็ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยเราก็เอากันจือไว้ที่วัดนะครับเนาะเห็นไหมครับพี่น้องตอนนี้เรานัดกันไว้ที่สี่พี่น้องเดี๋ยวที่สี่เราก็จะเริ่มทยอยกันมาบ้างนะครับเนาะก็ทำกาแฟมาเลี้ยงพวกเราด้วยในช่วงเช้านะครับก็จะมีกาแฟบริการฟรีนะพี่น้องมาเดี๋ยวต่อจากนี้ ก็จะรอเพื่อนๆนะครับเนาะ ให้มาครบกันนะครับเนาะจากนั้นเราก็จะไปจะกันจือโดนตากันพี่น้องไปเดี๋ยวพาชมบรรยากาศกันหน่อยนะครับเนาะ ก็จะมีกาแฟของ คุณอะไรเนี่ยคุณเจนเจนเหรอก็จะมีกาแฟมามาตาครับ ขอบคุณนะครับผมนี่ครับผู้ใหญ่ใจดีเศรษฐีผู้ใจบุญพี่น้องมีกาแฟมาเสิร์ฟด้วยนะครับเนาะสำหรับช่วงเช้าของวันนี้กับการจะกันจือโดนตาพี่น้องเอ๊ะสับชนะไหมน่ะนี่ เขาจะทำมาทุกปีแบบนี้พี่น้องก็อนุโมทนาบุญนี่ขอให้ร่ำรวยนะครับสาธุ ถูกหวย <laughs> เดี๋ยวผมพาชมตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเนาะก่อนที่เพื่อนๆจะมากันนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศเรามาดูกันจือโดนตากันพี่น้องนะครับเนาะก็จะมี ทยอยมากันบ้างแล้วนะครับเนาะบางคน อาจจะน้ำเยอะไปหน่อยก็จะลุกช้าหน่อยไม่เป็นไรพี่น้องน้ำท่วมนะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะมารอกัน ไม่ทำก่อนนะพี่น้องเห็นไหมนะครับก็คือกันจือโดนตานะครับเนาะกับวัน ไงเบนพรมหรือว่าศาสตร์ใหญ่ของพวกเราคนไทยเชื้อสายเขมรนะครับเนาะก่อนนี้ก็อยู่ที่วัดบ้านหนองน้ำคุณนะครับเนาะตำบลหนองบอนอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องเดี๋ยวตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับเนาะก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับเนาะ นะครับจือโดนตาเกรนแต่ พี่น้อง อ๋อเมนตรงตาตรงใหญ่กี่เมนก็จือปีแต่แบบนี้มาคนเดียวก็จือสองเลยพี่น้องเลยโอ้ ชายหามาด้วยพี่น้องเบิ้งเอ๊ะอี แน่นอนแต่นี่ธรรมดาที่ไหนนี่ โอ้หมูหอยถ้ากินเบิกเพลงนิดแต่นี่ เออ เบิกเราเนาะตอนนี้พี่น้องเราเริ่มมากันแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆอีก เมื่อช่วงเย็นก็เรา จบไปแล้วครับช่วงเช้าของวันนี้นะครับเนาะ ก่อนที่ จะทำพิธีแล้วก็ เราไปจะกันจือโดนตากันพี่น้องนี่ กินเดิมคนเจ้าโมสืบสานประเพณีจะกันจือโดนตาพี่น้อง ธรรมดาที่ไหน เป็นไง วันนี้ไม่ ไม่ไม่สวง <laughs> ยังไม่ตื่น โอ้ตอนนี้หลวงพ่อตื่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ตรงนี้หน่อยเขามีกันจือไหนกันจือเขานี่
เจออยู่นู่นค่ะ
อ๋ออันนี้ก็จืออะไรของใครนี่
อันนี้เตรียม
อ๋อพี่น้อง อีฉลาดเลยว่าอยู่
เก็บนะคะ
แม่มอยู่จองจีโมเลย
เอาไปเก็บเก็บต่อค่ะ
อ๋อเนาะอันนี้เขาเอามาใส่กลับนะครับตอนนี้เอามาเทไปเนาะเอออันนี้
บุญมาทำ
อันนี้เขาหีบยทองจีโมนี่มันเจริญได้นี่
ไม่เห็นบอก
อืม
อันนี้อันนี้ทำบุญนี่มารับบุญ
อ๋ออันนี้มารับบุญนะเอามาทำบุญไปน้องไอ้ก็ทำบุญให้กับโดนตาเนาะ แต่อันนี้ก็จะมาเอาเจ้านะครับ เจ้า
เจ้า
เจ้าเจ้าเอาจากตาหลังจากที่เขาจะแล้วพี่น้องนี่กันเจอโดนตานี่ภาษาซีมกี่ฮาอุยนี่
ก็กระเชอโดนตานี่แหละ
เออกระจือโดนตาเออกระชือถูกแล้วพี่น้อง
กระเชอค่ะ
นะเนี่ยก็รอ
แต่เดี๋ยวนี้หากระเชอยากนะคะต้องเป็นตะกร้าแล้วค่ะ
เออใช่เปลี่ยน <laughs>
ปู่ย่าตายายเปลี่ยนอาชีพ
ต้องทันสมัยขึ้นนี่ตามยุคตามสมัยนะครับเราหากันเจอไม่มีแล้ว
เป็นแบกมัน
เออใช่ใช่พี่น้องนี่ครับต้องอย่างนี้ ไปเดี๋ยวเรารอ บรรยากาศนี่มันใจโมมอดเนี่ยในเสริมหนึ่งบาทนี่ประมาณตีแล้วเนี่ยตี
ตีสี่แล้วค่ะ
ตีสี่แล้วพี่น้องพี่น้องเรายังมาไม่ครบเลยครับบางคนน่าจะล่วงตึนะครับนะบางคน <laughs> ตึเจริญแต่ อ่ะเดี๋ยวก็ชมบรรยากาศมานี้นะครับเนาะเดี๋ยวเรา จะมาให้หมดเลยเพราะช่วงตรงเนี้ยทางหน้านี้ยังไม่มีคนมาเลยครับน่าจะนอนหลงเด็กล่วงแต่นอนหลง อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาชมมาเยอะแล้วพี่น้อง เริ่มมานั่งรอกันแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมาหมดกันพี่น้อง ตอนนี้ หมูเว้ยโดนตา มาเด้อโดนตาเด้อหมดละหมดตูไปเด้อ พิธีกรรมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะจากนี้ก็จะเก็บสายสิญจน์ก่อนพี่น้องเพราะว่าสายสิญจน์เราก็จะโยงกับ กันจือโดนตาของเรานะครับเนาะเดี๋ยวให้ ทีมงานเสร็จ มันก็ม้วนสายสิญจน์เสร็จนะครับจากนั้นเราก็จะ เอานะครับเนาะพี่น้องเขาเรียกบายเบนนะครับเนาะไปถวายกับ หลวงพ่อแล้วก็พระสงฆ์ให้พระสงฆ์ได้ฉันให้กับพวกเรานะครับเนาะก็คือบายเบนบายเบนก็คือ ข้าวสากนะครับเนาะภาษาเขมรก็บายเบนภาษาไทยก็ข้าวสากพี่น้องนะครับเนาะเดี๋ยวเราให้เขาม้วนสายสิญจน์เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมม้วนสายสิญจน์เสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอา บายเบนไปให้หลวงพ่อฉันพี่น้อง ไปกันเลยไป หลายองค์อยู่พี่น้องก็แล้วแต่เราจะ ถวายให้นะครับเนาะองค์ไหนก็แล้วแต่พี่น้องนะครับเนาะ ในนี้มีเงินด้วยเด้พี่น้องพอหลวงพ่อเสร็จหลวงพ่อก็จะเอาเงินเก็บไว้นะครับเนาะ เอ็มือสันเอตามเตือนเมียนขนมเมียเดินส่วนเนี่ยวะ ไอ้โมลูกตาตะเจ้าเทนเมียน นมัสการครับผมนี่เดี๋ยวลูกตาชันซัน แต่ซิมโยใบเบนวิ่งไอ้ตะกุยจามซันไปพี่น้อง ตอนนี้หลวงพ่อ ก็ฉันเข้าเบนให้เราแล้วพี่น้องนะครับเนาะนี่ครับใบเบนเข้าเบนต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราก็จะไปเทกันจือโดนตากันพี่น้องพี่น้องนะครับต่อจากนี้ก็ได้เวลาแล้วครับเนาะก็จะไปกันจือกันนะครับเนาะไปวัดแล้วก็ตอนนี้ก็จะไปแห่กันจือโดนตารอบโบสถ์นะครับเนาะอันนั้นครับหาบมาเลยพี่น้องไปพี่น้องไปไป แห่กันจือโดนตากันนะครับเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ดูยังหนักเลยพี่น้อง โดนตานะครับเนาะของฝากโดนตาเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องไป ไปพี่น้อง เราจะไปแห่โดนตากันนะครับเนาะจะกระจือโดนตานะครับเนาะนี่ครับพี่น้อง โอ้ยโดนตา เออใหญ่ตาโดนตาเออโดนตา ไปพี่น้อง
ทำเติมเงินนี้
เออสนมสนม
ให้ถอดรองเท้านี่
จะได้เมียนเพลง นู่น นะครับ ประเพณีการจะกันจีโดนตาของคนไทยเชื้อสายเขมรนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับเนาะตี ห้า กว่านะครับเนาะเราก็จะมาแห่รอบโบสถ์สามรอบพี่น้องเดี๋ยวค่อยไปจะกันจีโดนตากัน
โมเวยโดนตาโดนตาโดนตานะโดน
โอ้พี่น้อง โดนตากันนะเกี้ยงเลยห้วนจะนับ รู้ดีคนโหพี่น้อง ตีดตีดใบดองได้ โอ้ย พี่น้องเมื่อยแล้วครับเนาะหนักเกินของเรา นี่ รอบที่สองพี่น้อง เราก็จะเดินสามรอบนะครับเนาะ โอ้โหต้องแบกพี่น้องก็ไม่ไหวแล้วครับเนาะ กันเจอใหญ่มากนะครับต้องแบกพี่น้องเอ้ยยังอยาก ไม่ไหวเลยงานนี้ สู้นะครับเพื่อดวงตาของเรา
มีรอบใช่ไหมนะ
พี่น้องโดนตาแกเยอะนะครับนะวันนี้แกหามาเลยพี่น้องเลย โดนตาแกเจริญ ญาติเยอะพี่น้องอู้ไม่ธรรมดาได้นี่ อีกรอบสุดท้ายแล้วใช่ไหมนี่ เออรอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้ายแล้ว เออ พี่น้องก็เรียบร้อยนะครับน้องไม่ได้ของกับเขาเลย คุณกเมงเจริญจูนดอนหรือบางปูนอย่างหยับ ได้แต่กระตูด สมอ
ដាក់លងទៅផង
สองอย่างดาเอ้ยเป็นเอ้ยค่ะ
លងទៅផង
เออโบะพเจียไหมนะน้องนะครับน้องนี่ครับคือพิธีนะครับเนาะการจะกันจีโดนตาพี่น้องเลยหลังจากนั้นเราก็จะมาตะเนิมกัน <laughs> ได้แค่นี้ว่าได้มันโอ้ เกือบโดนนกคนกระเมงเจริญอะไรไงล่ะโอ้ดันเออนู่ให้บานทายังหยับ หมดแล้วครับพี่น้องโอเคก็เรียบร้อยนะกี่บ้านเอ้ยค่ะโอ้กี่บ้านเจมือบ้านตัส
นี่บานจุด
บ้านเนื้อจึงดีดูพี่น้องดูไม่ได้อะไรเลย
ได้ตังค์ด้วย
โอ้ได้ตังค์ เออแน่นอนเลยวะไอ้มันตังตรงกี่ไหน โอ้โห ไม่เหลืออะไรให้เราเลยพี่น้อง หายหมด ไม่เหลือ <laughs> เทลงมาหายมิดมิดซิลีเทลงมาหายมิดซิลีหมดเลยพี่น้องเลยยังหยาบ
มินมินอุ้ยตี
โอ้มันโอยเต้เนาะบันตัสมอน้องกระตูดยตโบ ดาน้องบายเบนก็พอปะ สไลด์กับมาอยู่ตดำเต้ ไปพี่น้อง
ลองลอง
โยเต้ เรียบร้อยนะครับเนาะพิธีเราก็จะจะกระจือโดนตาก่อนฟ้าสางนะครับเนาะโดนตาของเราก็จะมารับตรงนี้นะครับเนาะนี่ก็เป็นอันว่าพิธีการเซนโดนตาจะกระจือโดนตานะครับเนาะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเสร็จพิธีแล้วช่วงเช้าเดี๋ยวก็จะมาชมบรรยากาศการมาวัด ทำบุญแล้วก็การบังสกุลให้กับบรรพบุรุษของเราต่อไปพี่น้องโอเคครับ อี พี นี้ ผมก็จะขอลาสำนี้นะครับเนาะเดี๋ยวติดตาม ช่วงเช้าต่อไปจุ๊บก้าสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง เนี่ยบ๊ายบายมันมืดหน่อยเด้อพี่น้อง บาโบฮีเลยโว้ไปพี่น้อง